รู้หรือไม่ดอกโครคัสหมายถึงอะไร ดอกโครคัสเป็นดอกไม้ที่มีความหมายและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง โดยความหมายหลักๆของดอกโครคัสจะเชื่อมโยงกับการที่มันเป็นดอกไม้ชนิดแรกๆที่บานในช่วงปลายฤดูหนาวเพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลินั่นเองครับ โดยความหมายของดอกโครคัสจะมีดังนี้ครับ หนึ่ง หมายถึงความหวังและการมองโลกในแง่ดี การที่ดอกโครคัสสามารถแทงยอดและเบ่งบานฝ่าหิมะที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะความยากลำบาก และเป็นการบ่งบอกว่าช่วงเวลาที่สดใสกำลังจะมาถึงครับ สอง หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ เพราะในฐานะผู้ส่งสารแห่งฤดูใบไม้ผลิดอกโครคัสจึงสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่และการฟื้นฟู หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนและหนาวเย็นครับ สาม หมายถึงความสุขและความอ่อนเยาว์ด้วยสีสันสดใสของดอกโครคัสทำให้เป็นตัวแทนของความสุข ความร่าเริง และพลังแห่งวัยเยาว์ด้วยครับ โดยสรุปแล้วดอกโครคัสเป็นดอกไม้ที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหวัง การมองโลกในแง่ดี การเริ่มต้นใหม่ ความสุขและความอ่อนเยาว์ จึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนจำนวนมากจะชื่นชอบ และรอคอยการผลิบานของมันในทุกๆปีครับ